คุณรู้ไหมครับว่าในแต่ละปีโรงพยาบาลรัฐตามแนวชายแดนไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายจากการรักษาชาวกัมพูชาเป็นเงินเกือบ 300 ล้านบาท ตัวเลขนี้ไม่ใช่เงินที่ประเทศไทยจะเก็บคืนได้นะครับ แต่มันเป็นช่องว่างทางงบประมาณที่ระบบสาธารณสุขของไทยต้องถมให้เต็มทุกปี สาเหตุหลักก็มาจากด้านภูมิศาสตร์นะครับ ด้วยพรมแดนที่ยาวเกือบ 800 กิโลเมตรทำให้โรงพยาบาลด่านหน้าอย่างโรงพยาบาลอรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว กลายเป็นจุดหมายหลักของชาวกัมพูชาที่ข้ามแดนเข้ามารักษา เพราะคุณภาพทางการแพทย์ที่ดีกว่า และเข้าถึงง่ายกว่า และในเคสฉุกเฉิน โรงพยาบาลไทยไม่สามารถปฏิเสธการรักษาได้ด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม แม้คนไข้จะไม่มีเงินจ่ายก็ตาม เมื่อแรงงานข้ามชาติเกิดอุบัติเหตุหนักหรือเป็นโรคที่ต้องใช้ค่ารักษาสูงหลักแสนบาท ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มักกลายเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ซึ่งโรงพยาบาลต้องควักเนื้อจ่ายไปก่อน เงิน 300 ล้านบาทนี้ ประเทศไทยสามารถนำมาใช้สร้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ปีละเกือบ 10 แห่ง ทำให้ประเทศไทยต้องพยายามแก้ปัญหาด้วยการผลักดันระบบบัตรประกันสุขภาพคนต่างด้าว ก่อนที่งบประมาณสาธารณสุขแถวชายแดนไทยจะรับไม่ไหวในอนาคต